สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราชิลไปไหนจะพาทุกคนเข้าโหมดเฮลตี้กันบ้าง โดยเราจะพามารู้จักกับน้ำสมุนไพรดีๆที่มีประโยชน์ 10 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดล้วนแต่หาดื่มง่าย ทำดื่มเองก็ได้ แถมส่วนมากยังปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านแบบชิลๆได้ด้วยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ น้ำสมุนไพรที่เราแนะนำกันในวันนี้ เราสั่งซื้อมาจากช้อปปี้ทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบอบแห้ง สามารถชงดื่มได้ง่ายๆเหมือนชงชา หรือถ้าใครจะต้มกับหม้อไฟฟ้าง่ายๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้าแค่มีกาต้มน้ำร้อนก็ทำทานได้เหมือนกัน แถมทั้งหมดนี้ราคาไม่แพงค่ะ บางชนิดเราซื้อมาไม่ถึง10 บาท เหมาะกับการมีเก็บไว้ทำดื่มที่บ้านมากๆเลยล่ะค่ะ เริ่มต้นกันที่มะตูมเลยค่ะ พืชสมุนไพรที่นิยมทำเป็นเครื่องดื่มดับกระหาย เพราะว่ามีกลิ่นหอมหวาน ช่วยให้ชุ่มคอ อีกทั้งยังมีประโยชน์เพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยขับลม แก้อาการท้องผูกจุกเสียด รักษาโรคกระเพาะ แล้วก็มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ ส่วนที่เรานำมาทำเป็นเครื่องดื่มจะเป็นส่วนผลค่ะ หาซื้อแบบที่ฝานเป็นแว่นตากแห้งได้ตามร้านยาแผนโบราณ หรือว่าตามตลาดได้เลย หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็หาได้ง่ายค่ะ ใน Shopee มีเพียบ เอาส่วนนี้มาต้มกับน้ำสะอาดค่ะ ดื่มอุ่นๆเหมือนชาสมุนไพรก็ได้ หรือว่าจะเติมน้ำตาลสักหน่อยแล้วก็ใส่น้ำแข็งอีกนิดนึง ดื่มแล้วสดชื่นคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ต่อกันกับอีกหนึ่งน้ำสมุนไพรดับกระหายคลายร้อนยอดฮิต นั่นก็คือน้ำเก๊กฮวยค่ะ เครื่องดื่มสีเหลืองหอมชื่นใจที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มีสรรพคุณต่อสุขภาพไม่น้อยหน้ากว่าสมุนไพรชนิดไหนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้อาการร้อนใน แก้กระหายน้ำ ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดี สามารถช่วยลดระดับความดันโลหิตได้ด้วยค่ะที่สำคัญหาทานได้ง่ายมากๆค่ะ ในร้านสะดวกซื้อก็เปิดตู้เย็นหามาดื่มกันได้เลย มีให้เลือกหลายยี่ห้อ แต่ถ้าใครกำลังลดน้ำหนักหรือว่าไม่อยากทานน้ำตาลเยอะเราก็ขอแนะนำของดอยคำที่เป็นกล่องฝาเขียว 30 บาท เป็นสูตรที่ใช้หญ้าหวานค่ะ ไม่มีน้ำตาล ส่วนถ้าใครอยากลองต้มน้ำเก๊กฮวยดื่มเองที่บ้านก็ทำได้ไม่ยากค่ะ แค่หาดอกเก๊กฮวยแห้งมาต้มกับน้ำสะอาด แล้วก็เติมหวานได้ตามใจชอบเช่นกัน ถ้าอยากอัพความหอมจะลองใส่เตยหอมลงไปด้วยก็ได้นะคะ เข้ากันสุดๆ มาต่อกันที่ดอกคำฝอยบ้างค่ะ เป็นไม้ล้มลุกที่ปลูกกันมากในจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าดอกไม้ชนิดนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพียบเลยล่ะค่ะ จึงนิยมนำมาทำเป็นน้ำสมุนไพรดื่มกัน โดยจะใช้ดอกมาอบแห้ง หรือว่าตากแห้งแล้วต้มเหมือนชาค่ะ จะดื่มร้อนๆหรือว่าแบบเย็นก็ได้ ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็มีแบบเป็นกล่องของดอยคำเหมือนกันนะคะ เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลหวานจากหญ้าหวาน แคลอรี่ต่ำไม่อ้วนจ้าสำหรับสรรพคุณต่างๆ ก็อย่างที่บอกค่ะ เยอะมากไม่ได้โม้จริงๆ มีทั้งบำรุงหัวใจ บำรุงเลือด ลดไขมันในเลือด ช่วยขับเสมหะ และอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครที่กำลังตั้งครรภ์ไม่ควรดื่มนะคะ เพราะว่าเจ้าดอกคำฝอยมีสรรพคุณขับเลือด อาจจะทำให้เกิดภาวะแท้งบุตรได้ค่ะ อีกหนึ่งน้ำสมุนไพรที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำกระเจี๊ยบค่ะ สามารถทำดื่มเองได้ไม่ยากเช่นกัน ซึ่งน้ำกระเจี๊ยบที่เราดื่มกันส่วนมากก็จะต้มจากกระเจี๊ยบแดง ซึ่งเป็นคนละพันธุ์กับกระเจี๊ยบเขียวที่เอามาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ ความดีงามหลักๆของเจ้ากระเจี๊ยบก็คือมีฤทธิ์เย็นค่ะ ช่วยดับกระหายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังช่วยแก้ไอ ขับเสมหะได้ รวมทั้งขับปัสสาวะ ขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะและในไตได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งน้ำสมุนไพรที่หลายคนชื่นชอบต้องยกให้กับน้ำตะไคร้เลยค่ะ เป็นพืชสารพัดประโยชน์มากๆ มีกลิ่นหอมและก็ยังมีสรรพคุณดีๆเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุดมไปด้วยวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน อีกทั้งยังเป็นน้ำสมุนไพรที่ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลม ลดความดันโลหิตสูง ช่วยขับปัสสาวะและก็ขับเหงื่อได้ด้วยค่ะ ถ้าอยากนำมาทำน้ำตะไคร้ก็แค่ตัดเป็นท่อนๆหั่นแล้วก็ต้มกับน้ำสะอาด ปรุงรสตามใจชอบได้ค่ะ หรือว่าจะซื้อแบบที่ตากแห้งมาแบบเรา หรือว่าแบบเป็นผงมาทำทานเองก็ทำได้เหมือนกันค่ะ หาง่ายสุดๆ ส่วนใครที่ชอบรสเปรี้ยวลองเติมมะนาวก็ได้นะคะ ดื่มแล้วชุ่มคอสุดๆเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งพืชสมุนไพรที่ขอแนะนำให้มาทำน้ำหอมๆชื่นใจทานกันนั่นก็คือใบเตยค่ะ ถือว่าเป็นพืชที่มีประโยชน์มากมาย ประกอบไปด้วยวิตามินและเกลือแร่หลากหลายชนิด ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ และก็ยังต้านอนุมูลอิสระได้อีกด้วยจ้า ที่สำคัญเจ้าเตยหอมที่นิยมนำมาทำเป็นน้ำสมุนไพรเนี่ย หอมชื่นใจเอามากๆค่ะ ช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าได้เป็นอย่างดีเลยละจ้า วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆแค่ลองหาเอาใบเตยอบแห้งมาชงแบบน้ำชาเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะต้มใบเตยสดในหม้อแล้วก็ปรุงน้ำตาลปรุงความหวานได้ตามใจชอบ อีกทั้งพืชชนิดนี้นะคะ ยังเป็นพืชที่ปลูกไว้ในบ้านได้ง่ายๆ ปลูกไม่ยากค่ะ แถมนำมาทำประโยชน์ได้อีกเยอะเลย ไปกันต่อกับอีกน้ำสมุนไพรน่าดื่มนั่นก็คือน้ำอัญชันค่ะ น้ำสีสวยที่ทำจากดอกอัญชัน ดอกไม้ที่เรานิยมเอามาสกัดใช้สีในการเพิ่มความสวยงามให้กับอาหารและขนมต่างๆ ในส่วนของน้ำสมุนไพรนั้น เราจะใช้ดอกอัญชันแบบแห้งมาต้มกับน้ำสะอาด กรองแยกกากกับน้ำออกจากกัน แล้วค่อยนำเอาน้ำดอกอัญชันที่ได้เนี่ยไปต้มต่อ แล้วก็เติมน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งลงไปเพิ่มรสชาติค่ะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวหน่อยก็จะเติมมะนาวลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ยังไงอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีเลือดจางนะคะ เพราะว่าเจ้าดอกอัญชันนั้นมีฤทธิ์ในการละลายลิ่มเลือดค่ะ อีกหนึ่งพืชสมุนไพรที่เราคุ้นเคยกันก็คือแปะก๊วยค่ะ เป็นพืชที่มีวิตามินและแร่ธาตุสูง ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B ต่างๆ แมงกานีส โพแทสเซียม แคลเซียม แล้วก็ธาตุเหล็ก จึงทำให้มีสรรพคุณช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงสมองช่วยให้เราความจำดีขึ้น อีกทั้งยังมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งความเสื่อมของสมองได้ด้วยค่ะสำหรับน้ำแปะก๊วยเราจะใช้ใบแปะก๊วยแห้งมาต้มกับน้ำสะอาด เคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็ดื่มเป็นชา ถ้าใครอยากทานแบบง่ายๆ ลองเป็นน้ำแปะก๊วยผสมหล่อฮังก๊วยแบบไม่เติมน้ำตาลของดอยคำก็ได้ค่ะ หาทานได้ง่ายเราชอบมากหวานอร่อยแล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะ มากันที่มะรุมบ้างค่ะ เป็นพืชพื้นบ้านที่มีประโยชน์ สามารถรับประทานได้แทบทุกส่วนเลยค่ะ อุดมไปด้วยสารอาหาร วิตามินและเกลือแร่หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน C โปรตีน หรือว่าธาตุเหล็ก จึงทำให้เจ้ามะรุมเนี่ยมีประโยชน์เพียบ ทั้งช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด รักษาอาการหวัด บำรุงสายตาและผิวพรรณได้อีกด้วย และว่ากันว่ามีฤทธิ์ต้านมะเร็งด้วยนะคะ ซึ่งถ้าทำเป็นน้ำสมุนไพรก็นำส่วนเมล็ดที่ตากแห้งมาต้มกับน้ำสะอาดดื่มกันได้แบบง่ายๆค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังในการทานนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือด สตรีตั้งครรภ์และผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรรับประทานค่ะ เพราะว่ามะรุมเป็นพืชร้อนแล้วก็มีโปรตีนสูงอาจจะไม่เป็นผลดีค่ะ ปิดท้ายกันที่หญ้าหนวดแมวจ้า สมุนไพรชนิดนี้เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็ก จะออกดอกเป็นช่อสีขาว หรือว่าสีม่วงมีเกสรยาวๆออกมาคล้ายกับหนวดแมวค่ะ เจ้าพืชชนิดนี้ช่วยลดความดันโลหิต และลดสภาวะหลอดเลือดหดตัวได้ค่ะ และก็ช่วยให้น้ำตาลในกระแสเลือดลดลง อีกทั้งยังมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ จึงขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้รักษานิ่วและโรคทางเดินปัสสาวะค่ะส่วนใบคือส่วนที่มาทำเป็นยาได้ค่ะ โดยจะนำไปล้างตากในที่ร่มให้แห้ง หรือว่าทำการอบ จากนั้นก็เอามาต้มหรือว่าชงดื่มแบบชาได้ค่ะ แต่ว่าเราซื้อมาได้แบบเป็นผงชงดื่มได้ทันที มีรสหวานมาแล้วเบาๆ ดีงามมากๆเลยล่ะค่ะ